หนูติดฟัน
แต่หนูไหนหนูติดฟัน
หนูตื่นที่หนู ตั้งแต่ปานตาน
แล้วจะออกไหม
หนูติดฟัน
เออ
หนู
หนูติดฟันเหรอลูก กินอะไรเข้าไปกินหนูเหรอ
หนู
ด้วย ออกยัง
ออกแล้ว
ออกแล้วพอแล้วไหมไหนดูดิมันยาวมากเลยนะทำไมต้องเอามายาวขนาดนี้
มันยาวเลย
เนี่ยเดี๋ยวใช้ยาว โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ทำไมกบน่ากลัวจัง
นี่ดึงมาทั้งก้อนเลยป่ะลูก
มันต่างกันดู ตัวใหญ่ๆมาแล้วมาตะหนา
ว้ายยิ้มหวานสิติดฟันไหมดูดิ
หนูติดฟัน
อะไรติดฟัน
หนู
ว้ายกินหนูด้วย
เอ็นหนู
<laughs> ออกไหมออกยัง
ตกแล้ว ตะเด็กตู้
อืม
นาเด็กตู้